สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเอเลียสเปนนะคะ หนูไม่ได้ทำคลิปมานานเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ หนูจะเรียนอีกปีเดียวนะคะแล้วหนูจะจบบัณฑิตน้อยแล้วอาหนูนะคะ ก็จะจบปีเดียวกัน บัณฑิตน้อยกับบัณฑิตใหญ่ถูกปะตอนเนี้ยหนูอยู่3ใช่ไหม แล้วเราเรียนอีกปีเดียวนะคะ เดี๋ยวภาษาอาหรับไปเรียนตอนป.1 นะ ตอนนี้ก็เรียนภาษาอาหรับอยู่นะคะ แต่เพื่อนๆค่ะ หนูจะบอกอะไรคะ แว่นกรองแสงเนี่ยมันช่วยยังไง มันช่วยกรองแสงสีฟ้า แต่น้องๆจะไม่เห็นนะคะ และหนูก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ด้วย แต่หนูรู้สึกว่าถ้าหนูแบบเนี่ย หนูเอาไว้ครึ่งตาใช่ไหม หนูเห็นเลยสีมันแปลกอะเนี่ย ถ้าหนูมองในแว่นนะเห็นเป็นสีเหลืองเป็นที่เดียวเห็นเป็นสีฟ้า เออเนาะ ฉลาด บ๊ายบาย เจอกัน EP ที่ 59 เลย